อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแจ็คนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรถกันดีกว่านะคะ ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลแจ็คนะคะ ที่เต็นท์รถ Ae Autocar สาขาพานทองนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ เป็นรถ TOYOTA VIGO Champ ตัว E นะคะ จะบอกว่าน้องเป็นรถปี 2013 แต่ภายในสวยหรูหราเหมือนปี 2018 ค่ะ ไปดูสีรถกันค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะพี่เบิ้ลเสียงท่อรถนะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะลูกค้าจ๋าเครื่องดีไหมนะคะ เครื่องดีไหมเอ่ยอ่ะตัวนี้นะคะจะบอกว่าเต็นท์รถ Ae Autocar ของเราโปรโมชั่นเด็ดๆมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะลูกค้า อ่ะสวัสดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นภายในของ TOYOTA VIGO Champ ปี 2013 นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้คือเลขไมล์นะคะ เลขไมล์มาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คือภายในค่ะลูกค้าจ๋าเป็นภายใน TOYOTA VIGO Champ Hilux ตัว E ปี 2013 นะคะ เบาะเดิมๆนะคะ ภายในสวยหรูหราตัดกับตัวรถ มากๆเลยค่ะ อ่ะ ลูกค้าจ๋ามาดูเครื่องกันต่อนะคะ นี่คือสภาพเครื่องรถ TOYOTA VIGO Champ ตัว E ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง 2.5 เทอร์โบรถมาสภาพเดิมๆแบบนี้ แบต ลูกใหม่นะคะ รับประกันแบต 6 เดือนนะคะ ลูกค้าจ๋ารับประกันแบต 6 เดือนนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบ 2.5 เลยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะมาสภาพเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะเป็นไงกันบ้างคะลูกค้าจ๋ามาดูเจ้า TOYOTA VIGO Champ กันไปแล้วเนาะใครท่านใดที่สนใจนะคะ อยากมีรถใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะโปรโมชั่นของเราเด็ดๆของเราก็คือ ใช้เงินออกรถแค่ 6 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าต่อพรบฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยแค่ลูกค้าเปิดใจดวงเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาหาที่เต็นท์รถ Ae Autocar ของเรานะคะ ถ้าสนใจใต้คลิปนี้เลยค่ะ